ค่ะวันนี้เรา จะเก็บปลาปุ้งให้ปลาแล้วเราก็ ไป ให้ ปลาวันนี้เราก็จะไปกันเลยนะคะ ไปกันแล้วนะคะ ไปสิ ไหนบำปุ้งเหรอแม่
ไปเลยค่ะ
บำปุ้งอยู่ทางนั้นเหรอ อยู่ทางนู้น ไม่เห็นปลาปุ้งเลย
ไปเลยค่ะ
ไม่ไปตรงไหน
นู่นไงข้างหน้าหนุนรู้จักต้นผักบุ้งไหมคะ
อ๋อนี่
อ๋อใช่ไหมใช่ผักบุ้งไหม
ใช่ใช่
จัดการเลยเก็บเยอะ
เก็บเข้าไปเก็บเข้าไป แม่อยู่ทางนั้น แม่ถามกุ้งนะแม่
ๆไปถามพี่ภูดูผักบุ้งเป็นแบบไหนแบบไหน
พวกเราไปแบบนี้ที่เธอพาหนูแต่ ว่านี่อยู่ตัวเองเลย
หนูเอาทีละเยอะหรือทีละน้อยน่ะ
เยอะมาก
แสดงว่าถ้าเอาทีละเยอะแล้วมันดึงขึ้นไหมลูก
ไม่
แสดงว่าต้องทำไงทีนี้
เราออกแบบค่อยๆนี่
โอเค เอาค่ะพี่ไปมาทางนี้ค่ะ ทางนี้มีเยอะมากเลยนะ
ทางไหน โอ้ ได้ปลามีแต่เป็นหัวเลยทางนี้มีเยอะกว่า
โอ้ทางนี้
เราจะเอาผักบุ้งไปให้
ปลา
ปลา
ไปไม่ได้
ปลาของ
ถ้าไปไม่ได้ ถ้าไปไม่ได้ ถ้าไปไม่ได้
อ๋อพี่ภูเยี่ยมมากเลย
ไม่ได้ ได้บอกกุ้งเลยเนี่ย
ใช่พี่สไปได้เยอะยัง ไปสิคะ
ผู้สาว
นะพวกเราเองนะคะ
โอ้ย นี่ตังเนี่ย หน้าพวกนั้นได้เอง
อันนี้คือข้าวนะคะมีหญ้าเต็มไปหมดเลยนาอินทรีย์ นาอินทรีย์ตาเขียวไม่ทำนาเคมีนะคะทำนาอินทรีย์ ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า
แม่ดูนี่ลงมาดูสิ
โอ้โห ตาเขียวไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยนะคะเพราะว่าไม่มีเงินซื้อยาฆ่าหญ้า <laughs> แล้วก็
ได้เฉล
ใช่ ตาเขียวก็ไม่หว่านปุ๋ยนะคะตาเขียวใช้ปุ๋ยขี้ควาย ใช้ปุ๋ยขี้วัวแทน แล้วก็ใช้น้ำหมัก ตาเขียวทำแบบนี้มา8 ปีแล้วค่ะ ประหยัดต้นทุนดีแต่ก็ได้ข้าวเหมือนคนอื่นนะคะนู่นนาตาเขียวยาวไปถึงนู่นเลย แล้วก็ต่อข้างหลังนั่นเป็นนาของคุณแม่นะคะ
อย่าไปนู่น
ใช่
อย่าไป
พี่สไปได้ผักบุ้งหรือยังคะ เราจะสังเกตว่านาของเรา
นี่
มีหญ้าเยอะมาก
มีปากก็มีหน้าค่ะก็มีปู มีก็เหมือนกัน
เราก็จะได้ผักบุ้งไปเลี้ยงปลาด้วย
ลาปลาอยู่
เราไม่ต้องซื้อผักบุ้งเราไม่ต้องซื้อหัวอาหารปลานะคะเพราะว่า
ปลาปุ้งเลย
ผักบุ้ง
ลาไปถึง
ก็เป็นอาหารของปลากินพืชเหมือนกัน
ลามีงัวที่ห
เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเก็บผักบุ้งช่วยกันก่อนนะคะ
มันเกิดไปน้ำ
อะไรนะ
เพราะว่า
อีหยังเกาะ
น้ำอ่ะ น้ำมันดูดเข้าไป ในนี้ แล้วก็เกิดมันขึ้นมาเองธรรมชาติ
แล้ว
ใช่ เห็นไหมยังเห็นมันอยู่ในน้ำเห็นไหม
อ๋อแสดงว่าผักบุ้งชอบน้ำหรือไม่ชอบคะ
ชอบ
ชอบแล้วในน้ำดูซิในน้ำตรงนี้มีอะไรบ้าง
น้ำตรงนี้เหรอคะ ก็คือว่ามีน้ำ
แล้วเห็นอะไรไหมเนี่ย
แล้วมันก็มี
เห็นอะไรไหม้
เห็นนำเห็นขี้ดิน
เห็นอะไรเนี่ย
เห็นไหมเห็นขี้ดิน
เนี่ยตัวอะไรเนี่ย เนี่ย
ไหน
นี่ไง อะไรเอ่ย
หอย
หอยปัง
หาป้าเอาไปเลี้ยงใช่ไหม
เดี๋ยวเราเอาไปเลี้ยงเอาใส่ถังแล้วไปเลี้ยงในบ่อกันไปเลี้ยงในบ่อเราปะ เอาใส่ถังไปด้วยกัน
ไม่เห็น
อันนั้นมันตายหรือยังตายแล้ว
น้องไม่ตาย
เจอหอย
แต่มีคนด้วย
ทำไมมีคนนะ
อยู่ในหอยชื่อว่าน้องเงือก
อ๋อ
นะคะก็คือว่า
เดี๋ยวคนที่อยู่ในหอยมันคือนางเงือกเหรอคะ
ใช่ เราเคยมาแล้วว่า ถึงก็มาอยู่ในทะเล แล้วนางเงือกเขาเอาโทรศัพท์อันนี้กลายเป็นคุยกับปลา แล้วเป็นเงือกได้เลยนะใช่มาอยู่ในนี้เราต้องช่วยมันว่ายน้ำได้ เราเก็บผักบุ้งเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็ให้ปลาแล้วนะคะเราต้องเดินไปในป่าหน้า
ป่าข้าว
เราตรงนั้น
เดี๋ยวเราจะเดินไปเลยค่ะ
น่ามีหอยในนี้ด้วยแล้วไม่มีเงือก ในนี้ด้วยนะคะก็คือว่าเงือกเงือก เราตัวหอยเราเป็นเพื่อนกัน
อ๋อค่ะไปได้หรือยังคะ
ไปนั่นนะคะ
แล้วถังอันนี้ใครจะเป็นคนเอาไปนะ
แม่
เอาทำไมต้องแม่อ่ะพี่ภูถือไปนะ
ไม่เราต้องมีโล่เราจะตามหอยมองที
แล้วเลือกไผ่สิเอาไปอันนี้
แม่ไม้ แค่เก็บนี่ดูมากเลยอ่ะ โอ้ตรงนี้อ่ะป่าหน้าตรงนี้สมมากเลยอ่ะ
ทำไมมันเป็นไรนะ
มันสมมาก
มันโซมมากมันโซมแบบไหนแบบไหนถึงเรียกว่าโซมอะคะ
แต่พี่เรียกนี้เรียกว่ามันสมมากเลยไม่เป็นจริงใจ
อ๋อมันโซมดินมันโซมอ๋อไม่เข้าใจแล้ว
มัน
ดินมันโซม
หยิบเอามาปั้นหน้าด้วย
อ๋อมันแห้งไงลูกเขาเรียกว่ามันแห้ง
ไม่เป็นจริง มันไม่เป็นจริงใจ
ทำไมดินถึงแห้งเพราะว่าอะไร
เพราะว่าแด
เพราะว่ามันเป็นจริง
ดค่ะ
อ๋อแดดมันทำให้ดินแห้ง
ใช่
อ๋อแล้วถ้าทำให้ดิน มันเปียกมันต้องทำยังไงอะ
มันต้อง ทำแบบนี้ค่ะแล้วมันเปียกแล้วก็ไปใส่น้ำโดนใส่น้ำได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเราไม่มีน้ำถ้า ในธรรมชาติน่ะรู้ไหมว่าทุ่งนาน่ะมันต้องการน้ำจากธรรมชาติน้ำที่มาจากธรรมชาติคือน้ำอะไรนะ
น้ำธรรมชาติ
น้ำธรรมชาติมันมาจากที่ไหนคะ
มาจากทะเล
หรอ มาจากทะเลเลย แล้วมันจะถึงบ้านเราไหมล่ะ
จะได้ทำ ไม่
ไม่ถึงแล้วทีนี้ ถ้าทุ่งนาจะมีน้ำมันต้องมาจากตอนที่มันเกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดที่ลอยกระทง
หรอ
ใช่ ผมมันไม่หน่อย
เออบอกท่านผู้ชมแน่ว่าซานีเลี้ยงป้าหยัง
อยากป้า อยากป้ากับพิมพ์
ปอปลาช่อนกับปลาดุก
ป้าใจกับป้าหรือกับป้า
ปลาเข็ง
เฮีย
ปลาเข็ง
ป้าเขียว นี่ค่ะ
เราจะกิน
คือป้า
แบบน้ำแล้ว
บอกแล้วนะคะ
แม่มานี่
ตอนนี้เราก็ให้มันกิน
อันนี้บ่อปลากินพืช
ปลาที่พืชค่ะ
เดี๋ยวมันจะตกยัง
โอ้กบจะหลมเลย
เออ
เก็บได้หรือยัง
ยังเลย มันยังไม่มีผม
ข้าวโพดอินทรีย์ไม่ได้ใส่ยาอะไรเลยนะเนี่ย
ผมมันเน่า มันยังไม่มีผมมันเน่า
ผมมันเน่าอ๋อทำไมผมมันถึงเน่าอ่ะ
เพราะว่าเราล้างมัน
ล้างแบบไหนอ่ะ
มาแบบนี้ค่ะ
ใครล้าง
เราจะไป
น้องสไปซ์มาล้างผมให้ข้าวโพด ไหนดู
ให้มันสวย
ข้าวโพด หรอนี่ข้าวโพดนะคะท่านผู้ชม ข้าวโพดอินทรีย์นะคะ
อันนี้ยังไม่น่านะคะอันนี้ยังไม่น่า
ไม่รู้ว่าจะมีเม็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนั้นมัน
แต่ว่าอันนี้มันเปียกเลยมันก็แห้ง แล้วก็แตก
อ๋อแบบนั้นอย่าไปดึงค่ะแบบนั้นเขาเรียกว่าข้าวโพดอ่อนนะคะข้าวโพดอ่อนยังเก็บไม่ได้อย่าไปดึงค่ะ
เป็นผมมันยุ่งหมดเลยนะคะ
อ๋อผมมันยุ่งผมมันสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลืองอ๋อ
ผมมันขาวไปหมดเลย
อ๋อ ค่ะ โอเค
แม่มังแรงกี่ครับ กินผมมันหมดเลย
เหรอคะแล้วเราจะกำจัดแมลงยังไงดีอะ
แล้วก็เอาน้ำมันสี
น้ำอะไรคะ
ลา
ยาอะไร
หนักแก้
น้ำหมักยาเส้น
เนี่ย
อันไหนละเทนะคะ
มันด่าแล้วผมมันอยู่ข้างล่าง
โอเคอันนี้ต้นอะไรนะนี่นะ
แล้วเขาพ่อมันใหญ่
เนี่ยต้นอะไรนะ
พ่อมันเต็มเท
เสีย
ต้นบะเขียบนะคะท่านผู้ชมต้นบะเขียบนะคะ
น มัน เรื่องหนึ่ง ก็มันเน่าก็มัน
โอเค
กล้วยด้วย
เน่ากับ มีข้าวโพดแล้วก็มีกล้วยแล้วก็มี
มีกล้วยด้วย
หัวมันเน่า
มะเขือ
หัวมัน สวยอยู่นะ
มะเขือหนูนายจะจำหามะเขือก่อนค่ะ
แต่ว่าหัวมันสวย เป็นโต้เขาโก้อะไรสักอย่าง
มะเขือหนูไหน นี่ค่ะมะเขือเราโตๆแล้วค่ะ
นี่ค่ะเราไปล้างผมให้มันนะคะ มัน ไม่เปียก
ต้นอะไรมัน
แต่ตัวนั้นน่ะมันไม่
ตั้ง
เปียกนะคะ
ผ้าตรงนั้นผ้าอะไรนะ
อันนี้มะเขือ
บ่ออะไรอ่ะ
อันนี้มะเขือ
บ่ออะไรคะ บ่อกบ
ใช่เราจะเอาอันนี้ลงตรงนั้น
บก
ค่ะ เอาหอยใส่ใช่ไหม หอยกับกบอยู่ด้วยกันนะคะ
แต่ว่ามันไม่มี
ก็ยังไม่เห็นกบนะคะเพราะกบมันเข้าไปอยู่ในท่อแล้วนะคะอันนี้คือบ่อเลี้ยงกบของเรา
วันนี้
แล้วก็
แต่ว่ามันแห้งเลย
กบก็เข้าไปอยู่ในโพรงนะคะ
มันแห้ง
กบใหญ่หรือยังคะ
บางเลย
ยังไม่ใหญ่เลยยังไม่โตแต่ข้าวในนี้สีสวยมากเลยนะคะเพราะแต่ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ
นะคะ
ค่ะ
เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋หนูในนี้เลย
โอเค
นะคะ
ค่ะ
หนูมาตัวเขียวอ่ะบอกว่า ลูกหนาออกเดี๋ยวมันบอกกินมันยังทางบ่เห็น
อ๋อบอกแล้วไพ่สีลงไปลงปะเนี่ย
แม่ไงถ้า ทำไมไม่ก้าวเดี๋ยวหนูไปหลบเอง
แสดงว่าหนูต้องลงไปเพราะหนูตัวเล็ก
เพราะแม่ตัวไหนแม่อุ้มหนูไปทางนั้นนะ
อ๋อ
ตอนที่เขียวลงนู้นแม่จะเขียวบอกว่าอู้ กบไหนนั่นน่ะตัวหนึ่ง
บอก
อยู่ตรงนั้น
บอก
เบเบ้แคนดี้
กบภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
ในนี้เบเบ้แคนดี้เบเบ้แคนดี้
ข้าว
กบภาษาอังกฤษว่าอะไร
ไม่รู้
frog
ฝัก
cow นั่นคืออะไรไป
ฝัก
อ๋อ frog cow คืออะไร cow
เขาคืองู
บอก
อ๋อ cow คืองัวนะคะงัวนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่วัวนะคะ
มาจากกบหนู
โอเคให้อาหารปลาเสร็จแล้วพร้อมจะกลับหรือยัง
แต่ว่า เราต้องหลบหน้า
เดี๋ยววันหลังก่อนค่ะวันนี้ภารกิจมีเยอะอยู่ ลาท่านผู้ชมหน่อยค่ะ ให้อาหารปลาเสร็จแล้วค่ะวันนี้
ให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะคะ
มาบอกท่านผู้ชมก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะจุ๊บๆค่ะขอบคุณค่ะ